ครับสำหรับ Infinix GT สามสิบ Pro นะครับ ในส่วนของการเพิ่มลายนิ้วมือนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นเลือกในส่วนของรหัสผ่านและความปลอดภัยนะครับ เลือกลายนิ้วมือนะครับ ตั้งค่าการล็อกหน้าจอก่อนที่จะลงทะเบียนลายนิ้วมือได้นะครับ นะครับ เลือกได้สามแบบนะครับ ว่าจะเป็นรูปแบบรหัสตัวเลขหรือว่ารหัสอักษรและก็ตัวเลขนะครับ นะครับ ต้องจำรหัสผ่านให้ได้ด้วยนะครับ กดรับทราบนะครับ จากนั้นใส่รหัสที่เราต้องการนะครับ นะครับ สี่ถึงสิบหก ตัวนะครับ กดถัดไปนะครับ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นกดยืนยันนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดเพิ่มลายนิ้วมือนะครับ จากนั้นก็เลือกถัดไปนะครับ วางตำแหน่งลายนิ้วมือของเรานะครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสแกนดูนะครับ เพิ่มได้มากกว่าหนึ่งลายนิ้วมือนะครับ เราลองสแกนดูนะครับ ก็เร็วดีนะครับ นะครับ สะดวกดีนะครับใครที่ต้องการความปลอดภัยในการใช้งานก็ลองใช้ลายนิ้วมือดูนะครับ